บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากเวรภัย ปราศจากการพยาบาทเบียดเบียน ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ